ข้อมูลที่ได้เนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็นค่าปริมาณการใช้น้ำของพืช การใช้น้ำของพืชมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการทำการเกษตร เซ็นเซอร์ของเราสามารถบอกได้ว่าเราจะต้องลดน้ำกลับไปให้พืชของเราเนี่ยด้วยปริมาณเท่าไหร่ ครับ สวัสดีครับ ครับผมชื่อดรเจษฎาโสภรัตน์นะครับผมเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชานวัตกรรมการเกษตรและการจัดการนะครับผมคณะทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับผมผลงานของผมนะครับผมมีชื่อว่าเครื่องวัดการใช้น้ำของพืชนะครับผมหรือภาษาอังกฤษก็คือ SAP4 Sensor เจ้าเซนเซอร์นี้นะครับผมได้รับทุนสนับสนุนการวิจัยจากพัฒนาการวิจัยเพื่อการเกษตร ทีนี้เจ้าเซนเซอร์ตัวนี้นะครับผมมีหน้าที่หลักหรือว่าใช้เพื่อประโยชน์ในการวัดการใช้น้ำของพืชยืนต้นนะครับผมอาทิทุเรียนโกโก้ลำไยนะครับผมหรือไม้ยืนต้นต่างๆที่มีเนื้อไม้เนี่ยมันสามารถใช้งานได้หมดเลยโดยหลักการของมันก็คือว่าเป็นเซ็นเซอร์ที่คล้ายๆกับหัวเข็มฉีดยาปักเข้าไปที่ลำต้นของพืชแล้วมีเครื่องบันทึกข้อมูลนะครับผมข้อมูลที่ได้เนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็นค่าปริมาณการใช้น้ำของพืชเราสามารถติดตามการใช้น้ำของพืชเนี่ยได้ตลอดระยะเวลาที่เราติดตั้งนะครับผมซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยการใช้น้ำของพืชมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับผมต่อการทำการเกษตรเนื่องจากว่าปริมาณที่พืชใช้น้ำหนึ่งต้นนะครับผมจะบอกว่าพืชของเรานะครับผมใช้ปริมาณน้ำไปเท่าไหร่นะครับผมโดยตรงที่สุดก็คือว่าเซ็นเซอร์ของเราสามารถบอกได้ว่าเราจะต้องลดน้ำกลับไปให้พืชของเราเนี่ยด้วยปริมาณเท่าไหร่เป็นกี่ลิตรต่อวันต่อต้นเลยจะเข้าคอนเซปต์ของ Precision Agriculture นะครับผมเนื่องจากว่าพืช1ต้นหรือไม้ผล1ผลนะครับผมมันจะมีปริมาณการใช้น้ำที่ค่อนข้างจะจำเพาะอยู่ว่ากี่ลูกบาศก์เซนหรือว่ากี่ลิตรต่อผลนะครับผมหากเราสามารถจัดการได้อย่างแม่นยำเนี่ยจะเป็นการส่งเสริมให้เราได้ผลผลิตที่สูงที่สุดหรือแม้กระทั่งว่าสามารถยกระดับคุณภาพของผลผลิตเช่นเพิ่มปริมาณความหวานนี่คือการใช้ประโยชน์โดยเบื้องต้นของเซ็นเซอร์ที่เรียกว่า SAP4 โดยหลักการของเซ็นเซอร์นี้นะครับผมลักษณะคล้ายๆหัวเข็มฉีดยานะครับมี2หัว1เซ็นเซอร์ใช้กระแสไฟประมาณ100-120 มิลลิแอมป์ในการติดตั้งในภาคสนามเนี่ยเราสามารถใช้โซลาร์เซลล์เป็นแหล่งพลังงานได้นะครับผมซึ่งการติดตั้งไม่ยุ่งยากนะครับผมแค่เจาะเข้าไปที่ลำต้นนะครับผมแล้วก็ฝังเซ็นเซอร์ไว้โดยสิ่งที่เกษตรกรทำก็คือมีแค่การติดตั้งแล้วก็การจ่ายพลังงานให้กับเซ็นเซอร์ครับผมสำหรับเซ็นเซอร์ SAP4 ของผมนะครับผมผลงานชิ้นนี้นะครับผมเป็นความร่วมมือของสวก.แล้วก็มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับผมเซ็นเซอร์ดังกล่าวนะครับผมมีประโยชน์สำหรับเกษตรกรและนักวิจัยนะครับผมในการติดตามปริมาณการใช้น้ำของพืชนะครับผมจะทำให้เราสามารถติดตามการใช้น้ำของพืชได้อย่างแม่นยำนะครับผมในระดับที่เรียกว่าลูกบาศก์เซนต่อนาทีหรือต่อวินาทีนะครับผมซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากในการที่เราจะจัดการด้านชลประทานให้แก่พืชของเรานะครับผมครับ